สวัสดีครับนาบิน เห็นว่ามีโปรแกรมชิงแชมป์โลก WBC
ใช่ครับ
135 ปอนด์
ใช่ครับผม
น้ำหนักนี้นี่เข้าที่แล้วใช่ไหม
ครับผมแล้วก็เป็นน้ำหนักที่ ปรับมาจาก 126 ขึ้นมา 135 เพราะว่า
โอ้ถือว่าโดดขึ้นมาเยอะเลย
ก็มันก็เป็นรุ่นของมันนะครับ
โตเร็วด้วยเหรอเนาะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับนาบินปีนี้
18ครับ
18ส่วนสูง
จะ 19แล้วครับปีนี้
จะ 19ส่วนสูงครับ
190
190แล้วปีที่แล้ว187 3เซนเลยไปได้อีกไหมเนี่ยแบบเนี้ย
อาจจะสักนิดนึงครับ
มวยไทย5ยกหายไปนานเลยแฟนมวยคิดถึงยังไงครับน้อง
ก็ ถ้าผมได้มีโอกาสผมก็จะมาครับแต่ว่าช่วงนี้ก็3ยกไปก่อน
ก็3ยกด้วยแล้วก็ในสายของ International ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าไฟนี้ก็5ยกแล้วครับต่อย WBC ใช่
ครับ 5 ยก ชกกับใครน้อง
ชกกับลูก้าฟาโกนักชกชาวอิตาลีครับ
อิตาลีเคยเห็นฟอร์มเขาไหม
ก็เคยครับผมก็เหมือนจะเน้นหมัดมากกว่าเป็นมวยซ้ายครับ
เคย คิดว่าเราต้านพลังหมัดเขาอยู่ไหม
ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
แชมป์เส้นนี้คิดว่าเอาได้ไหม
จะพยายามนำแชมป์กลับมาครับผม
แล้วก็มวยไทย5ยกนี่มีโอกาสได้ดูนาบินนะ
ก็มีครับ
พิกัดนี้เลย135 ปอนด์นะ
ใช่ครับผม
โอเคแฟนมวยคิดถึงขอบคุณมากๆครับน้องฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันเป็นแรงกำลังใจให้ผมนะครับผมทำเต็มที่อย่างนี้ตลอดทุกไฟต์แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ
ครับน้องขอให้โชคดีครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ